เอาละครับผม เพิ่งเข้ามาครั้งแรก ครั้งแรก เอา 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 เฮ้ย เฮ้ย มือถือแล็ก มือถือแล็ก มือถือกูแล็ก โอ้โห นี่ไงว่าแล้ว เพิ่งเล่นมาแล้วก็อีซี่ อีซี่เหลือเกิน เพิ่งมาเล่นแมปนี้ ขอโหมดยากๆ หน่อย นี่ โหมดนี้ เพิ่งเข้ามามันแล็ก หรือว่ามันปิงนั่นแหละ What the hell? นี่ไง หลังบ้าน หลังบ้านกำลังเพิ่งโหลดมา อือหือ เดี๋ยวขอไปตรงนั้น ตรงนั้นไม่ได้ มันแล็ก มันแล็ก ติด ติด ติดเหลือเกิน ติด กูเจ็บ ติด ติด ติดเหลือเกิน ติด โอ้โห หลีกทางหน่อยของเวร ไปยากจังวะ อือหือ เริ่มเกมมากูต้องตัดคลิปอีกแล้ว โอเค เข้ามาเล่นแล้ว เข้ามาเล่นแล้ว เข้ามาเล่น อือหือ โอ้โห เขาต้องเล่นแบบนี้ คือแบบต้องเล่นโหมดนี้แหละ นั่นแหละ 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 กูพูดไม่ทันขาดคำ แม่งมากันเต็มแล้ว โอ้โห แม่งปาไม่ละแม่นเหลือเกิน ไอ้นั่นมึงออกไปหน่อยไอ้สัตว์ ออกไปดื้อถือลูกหลงกูไปแล้ว นั่นนั่นนั่น ไม่โดน ไม่โดน มึงหลบกระสุนได้กู ทำไมหัวหน้ากูโหดจังวะ หัวหน้ากูโหดจังวะ โหดจังวะ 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 โอ้โห โหดจังวะ โอ้โห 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 ไอ้สัตว์มึงออกไปหน่อยไอ้สัตว์ มึงไปฝั่งไอ้นั่นเลย โอ้โห เพิ่งเริ่มมาเลยแม่งเอ้ย แม่งเอ้ย เล่นเซียนชิบหาย นั่น นั่น นั่นไง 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 ไม่โดน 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 ปัก ปัก ไม่โดน ไม่โดน ถ้ามันปามีด ถ้ามันปามีด รอมันปานี่ โอเค โอ้โห หันกล้องยากมาก แถมมันแหลก แหลกชิบหาย นั่นไง กูว่าแล้ว อีซี่ อีซี่ <laughs> เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น โอ้โห วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว ไหนขอยิงไอ้นั่นหน่อย โอ้ย กู วาย วาย ควาย ไอ้สัตว์ ควาย โอ้โห ใครจะไปทันวะ นั่นไง กูว่าแล้วมึงอยู่นั่น กูเพิ่งรู้แฮะ กู รู้แล้ว รู้แล้ว กูรู้แล้ว กูต้องขึ้นไปด้านบน ขึ้นด้านบน ขึ้นด้านบน รีบ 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 ขึ้น God damn it กูแตกอีกแล้ว God damn it กูแตกอีกแล้ว กูแตกอีกแล้ว แตกตลอดใช่ไหมเนี่ยกู ไหนเนี่ย God damn it แม่งเอ้ย ฟันแรงจังวะ เอ้า มันดักปืน มันดักปืน ดักปืนว่ะ แม่ง ดักปืน มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย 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 กูตกใจหมด อ๋อ อ๋อ มันอยู่นั่น มันอยู่นั่น อันนี้ผมเล่นเป็นเวอร์ชัน AI นะครับ เพราะว่าต้องเล่น รอมันมานี่ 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 ใครว่าจะไปกล้าเอาวะ ปั๊บ <laughs> แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย ฟันกูคมเหลือเกิน ผมโทษไอ้นั้นเลย อย่า อย่า มันขึ้นมาเปล่าวะ มันขึ้นมา มันขึ้นมา นั่นไง นั่นไง <laughs> ผมเพิ่งเล่นนะ ผมแบบ ไม่ถนัดแค่ไหนวะ แต่แบบ ตอนแบบผม ถ้าเล่นปั๊บ มันก็ดักปืนในนั่นแหละ ไอสัตว์ ดักปืนอยู่นั่นแหละ ผมไม่ชอบเหลือเกินเขาดักปืน โอ้โห เสียวเหมือนกันเนี่ย ไอ้สัตว์ แม่งเอ้ย เด้ง ไปเอาปืนกันมันยากว่ะ คือแบบมันดักปืนเว้ย ค่อยๆ ดีๆ ค่อยๆ ดีๆ อ๋อ ไต่หัวมัน อย่างนี้ดีกว่า โอ้ย ไม่โดน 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 ไอ้สัตว์ ฟันกูง่ายเหลือเกินฮะ กูถามเลยไอ้สัตว์ และไอ้เวรนี่ก็ไม่ช่วยกู เอ้า ปืนกู กูนึกว่ามีปืนไอ้สัตว์ ลืมไป <laughs> เฮ้ย มันดักปืน นั่นไงกูว่าแล้วไอ้สัตว์มันดักปืนอยู่ตรงนี้ รีบเก็บแล้วรีบไป ปั๊บ ปั๊บ ไม่โดน ไม่โดน นั่นไง easy easy เพลงดังเหลือเกิน easy เหลือเกิน แบบ โอ้โห โหมดนี้ยากเอาเรื่อง ยากมาก ยากจนแทบมันโหลด เก่งเหลือเกิน เก่งเหลือเกิน ไอ้เวรนี่มันเก่งเหลือเกิน เก่งแล้วปามีดด้วย เอ้ย เสียวโต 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 ไอ้สัตว์เสียกระสุนกูไปอีก ปัก ไม่โดน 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 กระสุนนี่มัน infinity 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 ไอ้สัตว์ infinity infinity เพิ่งรู้มาแฮะ ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ No, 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 no way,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  no way. มีดมึงลั่น ลั่นถูกแขนมึงแล้วไอ้สัตว์ เออ ไม่โดน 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 เพิ่งรู้มาแฮะ ยากเลย โอ้โห ผมเพิ่งมาเล่นได้ 15 12 คิว โอ้โห เยี่ยมไปเลยสัตว์ เอ้ย เยี่ยมไปเลย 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 เย็ดแม่ง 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 ปัง ไม่โดน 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 อื้อหือ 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 ไม่โดน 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 ไม่โดนอยู่ดี เพิ่งรู้มาแฮะ เพิ่งรู้มา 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 เพิ่งรู้มาแฮะ เพิ่งรู้ ปัก ปัก ไม่โดน ไม่โดน ไอ้สัตว์ อย่าทำกู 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 ไอ้สัตว์ ใครที่ดูช่องผม กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วย <laughs> นี่ผมไลฟ์สตรีมหรือเปล่าวะ โอ้โห แบบกูยอมแพ้ซะไอ้สัตว์ ฆ่ากูเถอะ เออ มึงไม่ฆ่ากูเลย อื้อหือ มัวแต่กระโดดอยู่นั่นแหละ อื้อหือ ขอเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ดูช่องผม ลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้กูด้วย ถ้าไม่อย่างนั้นทุกคน เดี๋ยวผมถือมีดลั่นเข้าบ้านทุกคนนะ ขอเพียงเท่านี้